สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรฝากกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะเสนอสัญญาระยะยาวใหม่ให้กับอามัด ดิโลในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับและถ้าเกิดว่าแมนยูไม่เสนอสัญญาใหม่ให้กับอามัด ดิโลนะครับแมนยูเนี่ยอาจจะเลือกใช้วิธีขยายสัญญาของเขาไปอีก1ปีนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับอามัด ดิโลเนี่ยก็จะมีสัญญากับแมนยูยาวจนถึงปี 2026 กันเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแมนยูไม่ทำอะไรเลยนะครับในจังหวะนี้เนี่ยทางด้านเอเย่นต์ส่วนตัวของอามัด ดิโลเนี่ยครับก็ได้เจรจาสัญญาเบื้องต้นกับสโมสรอื่นในยุโรปแล้วณเวลานี้ซึ่งในตอนนี้นะครับทางเอเย่นต์ส่วนตัวและก็อามัด ดิโลเนี่ยกำลังรอดูท่าทีของแมนยูอยู่ว่าจะมาไม้ไหนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเนี่ยก็ยังได้อธิบายเพิ่มเติมไปว่าในส่วนตัวของอามัด ดิโลเนี่ยเขายังอยากจะอยู่สโมสรแมนยูต่อไปนะเพราะว่าเขามีความสุขกับสโมสรแห่งนี้อย่างมากนะครับแล้วก็ยังมีเพื่อนร่วมทีมอย่างคอบบี้มินูแล้วก็ garnacho ที่เป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับสำหรับอามัด ดิโลนะครับแมนยูเนี่ยก็เคยเซ็นสัญญากับเขาในปี 2020 นะครับนะแต่เมื่อเซ็นสัญญาเข้ามาแล้วนะครับมันก็ไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับเมื่ออามัด ดิโลมาอยู่ที่แมนยูเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ลงเล่นสักเท่าไหร่ทำให้นะครับทางแมนยูเนี่ยก็เลือกที่จะปล่อยยืมตัวอามัด ดิโลออกจากทีมซึ่งในเวลานั้นนะครับก็เป็นสโมสรเรนเจอร์ที่มายืมตัวอามัด ดิโลไปใช้งานและก่อนที่จะเป็นสโมสรซันเดอร์แลนด์ที่ยืมตัวเข้าไปใช้งานในแชมเปี้ยนชิพเป็นเวลา1ฤดูกาลในช่วงฤดูกาล 2022 ถึง 2023 นะครับและเมื่อหมดเวลายืมตัวนะครับอามัด ดิโลเนี่ยก็กลับมาที่สโมสรแมนยูแต่ทว่าในช่วงกลับมาเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าทำให้ตัวเองเนี่ยก็ต้องพักรักษาตัวยาวจนถึง5เดือนแต่เหมือนทว่าฟ้าหลังฝนนี่สวยงามเสมอนะครับเมื่อเขาหายจากอาการบาดเจ็บแล้วเนี่ยอามัด ดิโลนะครับก็ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมชุดใหญ่ในการที่ลงเล่นในช่วงทัวร์ pre-season กับแมนยูนะครับที่ในช่วงนั้นน่ะแมนยูพบกับอาร์เซนอลนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาที่สหรัฐอเมริกาซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนั้นนะครับ eriktenhak ก็อาจจะเห็นอะไรบางอย่างของอามัด ดิโลทำให้เทนฮากเนี่ยเลือกที่จะไม่ขายอามัด ดิโลออกจากทีมและก็เก็บเขาเอาไว้ใช้งานจนถึงปัจจุบันนี้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้เนี่ยอามัด ดิโลก็ลงเล่นให้กับแมนยูไปแล้ว7ครั้งจาก9นัดหลังสุดนะครับแล้วก็เคยถูกเสนอชื่อให้เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมของสโมสรในระหว่างทัวร์ pre-season อีกด้วยทำให้นะครับในตอนนี้เนี่ยความมั่นอกมั่นใจของมาดิโลก็ค่อนข้างจะมีสูงและอีกอย่างนะครับเขาก็เหมือนจะมีการแข่งขันกันภายในนะไม่ว่าจะเป็นของอันโตนี่นะครับเดอะหมุนของเรานั่นแหละที่ในตอนนี้เนี่ยเราแทบจะไม่เห็นหัวแล้วครับ ไม่รู้ไปไหนเลยนะเพราะว่าอามัดดิโลเนี่ยมาแรงนะครับแล้วก็ garnacho แล้วก็ rashford ใช่ไหมที่เป็นลูกรักของเทนฮากนะครับ แล้วก็ยังมีแถมอีกนะครับก็คือว่าสถิติของอามัดดิโลในเกมรุกนะครับในตอนนี้เนี่ยอามัดดิโลรั้งอันดับ1ในบรรดานักเตะแมนยูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้โดยอามัดดิโลนะครับสัมผัสบอลในเขตโทษทั้งหมด 21 ครั้งสร้างโอกาสการยิง 15 ครั้งสร้างโอกาส 10 ครั้งผ่านบอลเข้ากรอบเขตโทษ 9 ครั้งแล้วก็เข้าแท็กเกิลในพื้นที่สุดท้าย 3 ครั้งนะครับนับว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่าอามัดดิโลเป็นผู้เล่นเบอร์1ที่เล่นเกมรุกให้กับแมนยูดีที่สุดทั้งวูบวาบแล้วก็สร้างความอันตรายเมื่อมีบอลทั้งไม่มีบอลก็อันตรายเหมือนกันนะครับและก็ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือว่าทางอามัดดิโลเนี่ยสามารถเล่นเข้าขากับแบ็คขวาคนใหม่อย่างนุสแซมาสราอุยได้อีกด้วยดังนั้นนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะยากเลยในเวลานี้ที่อามัดดิโลจะขึ้นมาเป็นเบอร์1ตัวทำเกมรุกให้กับแมนยูนะครับแต่อย่างว่าละครับก็ต้องรอดูกันไปยาวๆนะครับว่าน้องเนี่ยจะสามารถรักษามาตรฐานตัวเองได้หรือเปล่าและอาการบาดเจ็บที่เคยเป็นมาเนี่ยจะยังกลับมาเจ็บอีกเหมือนเดิมหรือไม่ซึ่งในส่วนนี้ก็ต้องมารอดูกันและอีกอย่างหนึ่งก็ต้องรอดูว่าสโมสรแมนยูเนี่ยจะทำอย่างไรกับเขานะครับจะเลือกขยายสัญญาออกไป1ปีหรือจะต่อสัญญาใหม่แล้วก็เพิ่มค่าเหนื่อยให้กับเขานะครับ ขอเสริมให้อีกนิดหนึ่งนะครับก็คือว่าในเวลานี้นะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยอามัดดีโลนะครับมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของพรีเมียร์ลีกโดยเป็นการจัดเรตติ้งนะครับตามที่พรีเมียร์ลีกจัดไว้โดยอามัดดีโลนะครับได้ไปที่ 8.10 คะแนนกันเลยทีเดียวนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเขาด้วยนะครับก็ต้องรอดูกันไปยาวๆว่าจะเป็นอย่างไรอามัดดีโลอันนี้ก็ตามรายงานจากซามูเอล เลเคิร์นนะครับที่ต่อมารายงานแจ้งในคนเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากทีมทอนะครับที่ต่อมารายงานว่าเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของนิวคาสเซิลกำลังเตรียมตัวที่จะพิจารณาอันโตนี่ปีกชาวบราซิลของแมนยูเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้าถ้าเกิดการไล่ล่าตัวแอนโทนีอีเลงกาของนอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งว่ากันว่านะครับในตอนนี้เนี่ยทางสโมสรนิวคาสเซิลนะครับต้องการที่จะขายปีกของพวกเขาออกนะครับอย่างมิเกล อามิรอนแล้วก็จะหาคนมาแทนที่มิเกล อามิรอนนะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็มีสโมสรจากซาอุดิอาระเบียที่กำลังให้ความสนใจมิเกล อามิรอนอยู่ซึ่งพวกเขาก็หวังกำไรก้อนโตจากการที่จะขายมิเกล อามิรอนออกทีมแล้วก็จะเอาเงินจากการขายมิเกล อามิรอนนี่แหละไปซื้อนักเตะคนอื่นเข้ามาสู่ทีมนะครับและสื่อเบื้องต้นนะครับก็ยังได้กล่าวเสริมเพิ่มเติมอีกว่านะครับแมนยูเนี่ยอาจจะไฟเขียวในการขายอันโตนี่ออกจากทีมก็ได้ถ้าเกิดพวกเขาได้ราคา 40 ล้านปอนด์และพวกเขาเนี่ยอาจจะขายอันโตนี่ออกจากทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ก็ได้ถ้าได้ตามราคานี้หรือถ้าเกิดว่าไม่สามารถขายออกได้ในช่วงตลาดเดือนมกราคมก็อาจจะไปขายในช่วงตลาดหน้าร้อนซัมเมอร์หน้านะครับเพราะดูเหมือนว่าสโมสรแมนยูเนี่ยก็กำลังพยายามที่จะขายนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงๆออกจากทีมเพื่อลดเพดานค่าเหนื่อยแล้วก็หลีกเลี่ยงกฎ Financial Fair Play ที่พวกเขาอาจจะโดนในอนาคตซึ่งนะครับอันโตนีเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยเยอะเหมือนกันจากแมนยูนะครับดังนั้น ได้รับค่าเหนื่อยเยอะแล้วก็ผลงานไม่ค่อยดีเดทเท่าไหร่เนี่ยมีโอกาสสูงที่แมนยูจะปล่อยนะครับและอีกอย่างก็ดูเหมือนว่าในช่วงเวลานี้นะครับเจ้าตัวแทบจะไม่ได้ลงสนามเลยนะครับก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ซึ่งว่ากันว่านะครับเจ้าตัวเนี่ยตกเป็นตัวเลือกอันดับ4อันดับ5ของเทนฮากไปแล้วซึ่งในเวลานี้นะครับก็ทุกคนทราบไปดีว่า rashford garnacho อามัดเดียโลมาแรงนะครับ <laughs> ทำให้แอนโทนีตกกระป๋องไปเลยนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับความสนใจของนิวคาสเซิลเนี่ยก็ดูเหมือนว่าสโมสรนิวคาสเซิลได้ชื่นชอบตัวของอันโทนีตั้งแต่สมัยที่เขาอยู่อาแจกแล้วแต่ทว่าในสมัยนั้นเนี่ยทางนิวคาสเซิลนะครับยังไม่มีเงินมากขนาดนั้นที่จะไปปิดดิวอันโตนีมาร่วมทีมได้และดูเหมือนว่านะครับอันโตนีเนี่ยก็จะมีความสนิทชิดเชื้อกับ2นักเตะชาวบราซิลของนิวคาสเซิลอีกด้วยซึ่ง2นักเตะนั้นนะครับก็มีชื่อว่าโจลิตันและก็ bruno กิมาไลนะครับที่เป็นเพื่อนกันนะฮะกับอันโตนีนะครับซึ่งมีความเป็นไปได้นะครับที่เพื่อน2คนนี้อาจจะชักชวนอันโตนีเข้ามาร่วมเล่นร่วมกันที่สโมสรนิวคาสเซิลก็เป็นไปได้อย่างไรก็ตามนะครับเราก็ต้องรอดูท่าทีของสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปก่อนว่าพวกเขาจะยอมปล่อยแอนโทนีอีลังกาให้กับนิวคาสเซิลหรือไม่และถ้าเกิดว่า นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับไม่ต้องการจะปล่อยแอนโทนีอีลังกาออกจากทีมแล้วก็แน่นอนว่านิวคาสเซิลก็อาจจะต้องหันมามองอันโทนีเดอะหมุนของแมนยูด้วยนะครับซึ่งดีลนี้ก็ต้องรอดูกันไปสักระยะนะครับในตลาดหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้แหละว่าแมนยูจะเก็บนักเตะคนนี้ไว้หรือไม่นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับก็ต้องมาบอกกันว่านัดต่อไปที่แมนยูจะเจอนะครับก็เป็นศึกคาราบาวครับรอบ3ที่แมนยูจะพบกับบาสลีย์ในวันพุธที่18กันยายน2567คืนวันอังคารเวลา 2:00 นนะครับซึ่งทางบ้านเราเนี่ยก็จะถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนะครับก็อย่าลืมไปรอลุ้นรอเชียร์กันนะครับว่าแมนยูเนี่ยจะผ่านเข้ารอบ3ไปเล่นลุยในรอบลึกๆหรือเปล่านะครับ สำหรับข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ